เข้าสู่ช่วงยื่นภาษีต้นปี 2569 แล้วนะครับ หลายคนอาจเรียกว่าภาษี 2569 แต่แท้จริงคือการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับรายได้ปี 2568 ซึ่งหากยื่นล่าช้ามีโทษปรับตามกฎหมายครับสำหรับการยื่นภาษีแบบกระดาษสามารถยื่นได้ที่สำนักงานสรรพากรทั่วประเทศครับ ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 มีนาคม 2569 ส่วนผู้ที่ยื่นภาษีออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์กรมสรรพากร หรือแอปพลิเคชัน RD Smart Tax จะได้รับการขยายเวลา สามารถยื่นได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 8 เมษายน 2569 เลยครับ ขณะที่ผู้ยื่นภาษีล่าช้า หากไม่มีภาษีต้องชำระ อาจถูกปรับไม่เกิน 2,000 บาท แต่สามารถขอลดค่าปรับได้นะครับ ส่วนกรณีมีภาษีต้องชำระ นอกจากค่าปรับไม่เกิน 2,000 บาทแล้ว ยังต้องจ่ายเงินเพิ่มร้อยละ 1.5 ต่อเดือน ของยอดภาษีที่ค้างชำระครับ โดยทางกรมสรรพากรครับก็ได้แนะนำว่าควรเตรียมเอกสารและยื่นภาษีล่วงหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงค่าปรับครับ และลดความเสี่ยงทางกฎหมายโดยไม่จำเป็นครับ